เป็นจะได้อันตู้จันก้อนฉันเพิ่นได้มา ลิ่นมาเยี่ยมมาอันนั้นอยู่บ่
บอกไปเรื่อยๆจูกันก่อนว่าสิมาหานัดกันแล้วผัดบ่มา
นัดมื้อใดน่ะ
นัดมื้อนี้แหล้วยังบ่เห็นฮอดหน้า
บ่แม่นเรามาบ่ได้แข้งขาขาบ่จัก
บ่น่าว่าว่าสิมาแล้วผัดบ่มา
ตอนไหนเราว่าเราสิมา
ตอนประมาณถึงอันบ่ายๆตอนบ่ายๆว่ะ
ยังบ่ทันได้บ่ายได้ตอนนี้นะ
เออถ้าฟังเบิ่ง มีแต่ว่าอ่า
บ่ายมื้อนี้เนาะ
แม่นมื้อนี้แหละถ่าจักหน่อยบัดได้ก็ถ่าจักหน่อย หลายเถื่อช้าเลยได้บ่
ตัวได้เลยบ่
อืม
เอาแหละ
ปานนั้นเว้าเมื่อวานนี่ว่าแปดโมง แปดโมงว่าเก้าโมงเก้าโมงว่าสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงบัดนี้ผัดบ่าย
วันนี้ว่าว่าบ่ายมื้อนี้โทรมาวันนี้บ่ายมื้ออื่นบ่จักเนาะ
ค่ะ
อ
<laughs> บอกไปเลยเลยื
มเพิ่นโทรมามื้อใดอันเพิ่นว่าว่าจะมาหามื้อนี้น่ะ
ไม่บอกไปเลย โทรมาเมื่อวาน
สบายดี
สบายดี
อะไร
สบายดีเอฟซี
สบายดีทินออง ป้าโทมทินอองนี้
กินข้าวปะ กินข้าวก็ไม่ได้กินป่ะเนี่ย
กินกินกิน
หึ
ตั้งงาน
ข้าวกันได้คุยกับเจ้เด้อ
มาทุกมื้อดีนี่เนาะ เป็นจังไดตอนนี้เรื่องความ ความหักยังสวีทหวานแววอยู่บ่เจ๊ดาว
โดยยังคือเก่าอ่ะแล้วใช้เปลี่ยนใหม่แต่ว่าก็คือเก่าเหมือนเด
คือคือเก่าอิยู่
ม
พังเว้านี่ สงสีนั้นได้กินลาบซีนแท้นี่ยังช้ำเก่าอยู่เลยเลย บ่ยับบ่คือบ่ค้านมาที่นี่เนาะ
เมื่อ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ หักขึ้นหลาย
บัดนี้หันได
โดย
เอาแล้ว
มีอยู่ลาบซีนอยู่นี่ซอยก้อยกลมนมตั้ง
อยู่นี่บ่
อยู่ห้านไปแล้ว มีอยู่บ่เจดาว
มี
เราถามหาลาบซีน
ก้อยงัวเผาสิ้นจ้ำก็มี ก้อยงัวขะก้อยงัวเผาก้อยงัวปอกก็มี
อืม บ่ได้มาหลายมื้อ
ใครบ่ได้มาเลยมื้อ
ค่อยนี่แล้ว
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
สองมื้อแล้วบ่ได้มาค่าเวียกค่างาน
เออเออบ่ว่ากัน
มื้อนี้มีเวลาก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามมาถาม เรื่องความหักหน่อยนึง
โดย
กัน ยังหวานแหววอยู่เนาะ
โดยยังหวานแหววอยู่คือเก่า
บ่แม่นมุดขึ้นแล้วบ่ มุดบ่ได้ขึ้นติ
อ่า หมดบ่ก็ขึ้นอยู่ตอนเวลาเว้ากัน
อื
<laughs> ตอนเวลาลมกันก็ขึ้นอยู่ก็หวานนิดหน่อยเนาะก็
ม กำลังเริ่มหวานเนาะ
สั่นแหละ อืม
กำลังเริ่มหวานพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ทิดอองนี่ลูกค้าประจำเนาะเช้า เที่ยงแลง
อ้าวบ่มีเมียเนาะก็ต้องมากินอยู่ห้านและแนวมันเนาะออกเนาะเออ
ว่าคนโสดอะไรได้นี่ได้
บ่มีเมียก็ก็ต้องบ่มีผู้เฮ็ดกับข้าวให้กิน
มันมีคนเนี่ย
เนาะ
เนาะเออ
เพิ่งไปได้จะเอาเมียทิดออง
หืม
เออบ่ได้เอา
บ่มีกำหนด
ยามไหน
มีกำหนด
บ่ย่านเฒ่าข้างบ้านบ่นี่ เนาะ สามสิบปลายเลย
ข้างก็จะมาข้างหลายบ้าน
คะแนนติดอองเอาเมียสีซอยอยู่ไก่แค่ว่องตัวหนึ่ง
อืม มีอยู่บ่บัดนี้ใกล้แค่ว่องนี่
ไก่แค่ว่องนะเพราะว่าเราว่าว่าเราเอาคอยเอาผัวแล้วสิซอยไก่แค่ว่องคอยก็สิซอยแล้วไก่แค่ว่อง
บัดนี้หันได้
คนละโต
คนละโตฟังเอาเด้อ เอฟซีสิมีอยู่บ่ไก่แขวบอง
ไก่แค่ว่องหายากแน่เนาะ
ไก่แขววองแล้วก็ดำปอดพร้อมไหนเพิ่นเว้า หาใช้บัดนี้สิมี
หายากเนาะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมัวแต่กินข้าวอยากข้าวแห้ง กินยังบอกบอกยังบ่ถึกได้นี่
สั่งตามนี้
อืม
บอกหยังก็บ่ได้เนาะค่ากินข้าว
อืม
คันจะป้าโดนมาย่านไม่วันกิน
นั่นแหละ
เป็นจะได้อันตู้จานก้อนฉันเพิ่นได้มา ลิ้นมาเยี่ยมมาอันนั้นอยู่บ่
บอกไปเรื่อยๆจูกันก่อนว่าสิมาหานัดกันแล้วผัดบ่มา
นัดมื้อใดน่ะ
นัดมื้อนี้แหล้วยังบ่เห็นหอนหน้า
บ่แม่นเรามาบ่ได้แข้งขาขาบ่จัก
บ่น่าว่าว่าสิมาแล้วผัดบ่มา
ตอนไหนเราว่าเราสิมา
ตอนประมาณถึงอันบ่ายๆตอนบ่ายๆว่ะ
ยังบ่ทันได้บ่ายได้ตอนนี้นะ
เออถ้าฟังเบิ่งหยัง มีแต่ว่าอ่า
บ่ายมื้อนี้เนาะ
แม่นมื้อนี้แหละถ่าจักหน่อยบัดได้ก็ถ่าจักหน่อย หลายเถื่อช้าเลยได้บ่
ตัวได้เลยบ่
อืม
เอาแหละ
ปานนั้นเว้าเมื่อวานนี่ว่าแปดโมง แปดโมงว่าเก้าโมงเก้าโมงว่าสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงบัดนี้ผัดบ่าย
วันนี้ว่าว่าบ่ายมื้อนี้โทรมาวันนี้บ่ายมื้ออื่นบ่จักเนาะ
ค่ะ <laughs> บอกไปเลยเลย
อืมเพิ่นโทรมามื้อใดอันเพิ่นว่าว่าจะมาหามื้อนี้น่ะ
ไหมบอกไปเลย โทรมาเมื่อวานว่าเออสิมาเล่นน้ำเนาะเพราะว่ามันแดดแหละ
โทรมาเมื่อวานนี้
ว่าเราสิมาอีหลีว่าฝนพตกโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนเพื่อพตกบาน
ย่านตุกอนออกมาบ่เนาะฝนจึงตกนี่
เออ หรือว่าในใดยันตุกก้อนมาฟิชเจอริงก็จะดาวบ่หรือในใด จังว่าฝนก็ตกห้ามกลางทางโลด หรือว่าออกมาแล้วยังบ่ฮอดบ่หรือในใด
จังว่านี่แหละ
อืมถ้าพังเบิ่งเนาะ
ตู้ก้อนเราอยู่คนเดียวเราโดนบ่ เราบ่นั่งไห้บ่ป่านนี้
อืม
คือว่าไปหาเมียกันยังบ่ทันได้บ่
อืมยังยังบ่ทันได้
บ่มีฮอดปูหนึ่งข้าวเป่าไผ่ว่าซะ บ่ได้กินข้าวมาเป็นเดือนแล้ว
<laughs> จ่อยลงจ่อยลงเลย
เออเจ้า แต่ก็ยังว่าพอได้ปากนำ
อืมพอได้ปากได้เว้านำลูกหลาน
ลูกหลาน นำมันลูกศิษย์ลูกหาท่านอองไปเรื่อย บัดนี้รถ บ่มีคนผู้ปากน้ำบัดนี่ท่านองก็บ่ได้ไปไปบ่ท่านองไปหาเรามื้อนี้ท่านอง
เพิ่นว่าสิมา
เพิ่นว่าสิมา อืม คันเพิ่นบ่มาไปบ่ ไปดินน้ำเรา
ไปไป
ขี้บาปเรานะอยู่ผู้เดียวแต่เฮิงแหละ
แม่นแหละ
มีแขกเข้าหาเพิ่นหลายอยู่โทรหาเพิ่นมื้อนี้นะเพิ่นเลยบ่ว่างออกมา
เออ
สองสาม สุดนะ
แต่ว่าเรามีแขกจักเนาะเราจึงบอกมาเนาะ
สำหรับมื้อนี้นะ เพิ่นว่าแนวนั้น
เพิ่นว่าว่าติ
บ่นัดว่าจะมาแต่แปดโมงเช้า
อ่าลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปอั่นบูชาหยังจักอย่างนี่แหละเนาะแล้วก็หลายหลายหลายคู่หลายคนเข้าไปแล้วก็เลยบ่ว่าง
แม่น
แล้วว่าคันว่างก็ว่างตอนบ่ายว่าฟังเบิ่งตอนบ่ายค่อยว่าแหละ
แม่น คันว่าบ่มี
เออ
ลูกศิษย์ลูกหาเรามาอีกเนาะ
เออแม่นมีลูกศิษย์ลูกหาก็บ่ว่ากันเนาะ
แม่นกับ
ก็
เลื่อนมาเป็นมือใหม่อีก
เออมื้อใหม่ก็ได้มื้อใดก็ได้นะคันเรามา
บางเทื่อเราเว้าว่าสิมาบัดค่าเวียกค่างานกะทันหันจังเทื่อบ่ได้มากะ
อืม ก็มี
หมายก็จะว่าว่าเราตัวได้เทื่อเนาะกูปรับ
อืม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 
ค่าเวียกแล้วว่าซะ
เพราะว่า
เออ มีแต่ความหักกับหนุ่มต่างประเทศยังหวานเจี๊ยบ
เจ้าโดยแม่นแล้ว
ยับยับขึ้นคืบคานเข้ามาหลายกว่าเก่าดูดีเดี๋ยวนี้โทรหาเพิ่นอยู่บ่หรือว่าเพิ่นโทรมาทางเดียว
ก็
หรือว่าเจ้าโทรไปนำแน่
ส่วนหลาย เอ่อส่วนหลายเพิ่นจะโทรมาเนาะเพราะว่าเวลามันจะบ่ตรงกันเด้มีแต่ข้อยนี่ถ้ารับสายจากเพิ่นถ้าเพิ่นนอน
อืม
คือเวลานี้เป็นกลางคืนเขาเนาะกลางเว็นเราเพิ่นนอนข้อยก็จะบ่โทรไปรบกวนให้เพิ่นพักผ่อนเพราะว่าเพิ่นต้องไปเฮ็ดเวียก
โดย
แล้วเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็จะโทรหาข้อยก่อนเลยแล้วก็ก่อนไปเฮ็ดงานก็ก่อนไปเฮ็ดเวียกก็โทรหาข้อย แล้วก็ฮอดโรงงานแล้วก็โทรหาข้อยแล้วก็พักสิบห้านาทีก็โทรหาข้อย <laughs> หลายเทื่ออยู่ได้
มือหนึ่งจักเทื่อเพิ่นโทรมานี่ฮะ ปาโท
หลายเทื่อ
กลัวฮอดอัน
<laughs>
เก้าแปดเทื่อบัดนี้เก้าเทื่อแปดเทื่อ
คันว่าเสาร์ คันว่าเสาร์อาทิตย์นี่กลางคืนแหละบ่บ่ได้วางสายเนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกเด้เพิ่น
อื ม มื้อเพิ่นหยุดงานนั่นบ่
แม่นเสาร์อาทิตย์สองมื้อคือมื้อนี้แหละนี่มื้อนี้อ่ะเพิ่นรู้ว่าอันนี้ตอนนี้เพิ่นนอนเนาะมันมันเป็นกลางคืนเขาเด้แล้วข้อยเก็บร้านจักโมงเพิ่นก็รู้แล้วเพิ่นก็จะโทรมาแล้วก็จะบ่ได้วางเนาะจะลมกันทางสาย
โดย
ถิ้มไว้ <laughs> แล้วก็จะนอนหลับ
อืมเว้าแล้วก็โทรโทรมานี่ซอดูเมื่อยามใดโทรมายามนั้น
<laughs> อันว่าจะ
ว่าแต่ว่างเนาะ
ตอนเช้าตอนเช้าก็จะโทรปลุกข้อยทุกมื้อเนาะเพราะว่าเลาย้านข้อยนอนลืมตื่นย้านจัดร้านบ่แล้วหั้นนะย้านมันสวย
อืม ทุกมื้อเลย
โดยก็เลยต้องโทรมาปลุกว่าฮันนี่ตื่นหรือยังตื่นตื่นตื่น <laughs>
น้องอันน้องเจดาวคิดจังใดมีคนโทรมาปลุกทุกมื้อคิดจังใด
คิดคิดจั่งใดก็ดีแหละเนาะก็รู้สึกดีแหละเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าปกติข้อยจะบ่มีคนโทรมาปลุกแล้วก็จะบ่มีไผสนใจข้อยข้อยข้อยจะตั้งนาฬิกาปลุกข้อยเองว่าข้อยบางทีข้อยตั้งไว้ห้าโมงเนาะอาจสิเลตไปห้าโมงครึ่งมันบ่มีผู้ปลุกเดะมันเมื่อยมันก็จะนอนยาวบัดนี้ถ้าเพิ่นโทรมาปลุกแล้วก็โอเคได้รับแล้วก็โอเคลุกลุกลุกก็คือลุกหั้นนะ
กาว่า รู้สึกว่า อันรู้สึกดีมีคนคอยอันเป็นห่วงมีคน
โดยมีคนคอยเป็นห่วงเป็นใยมีคนถามไถ่เนาะกินข้าวหรือยังเป็นหยังเป็นหยังหั้นนะ
ถามในนั้นแนวนี้เนาะ
รู้สึกดีโดยขายเครื่องเมื่อยบ่ลูกค้าหลายบ่อืม เพิ่นก็คอยถามไถ่อยู่ตลอด
โอ
ก็
้
อันนี้แหละเขาเขาเรียกคนห่วงใยเนาะ
ถึงจะอยู่ไกลกะ
แม่น
โทรมาประจำเนาะ
แม่น
ความ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วกะ คนกำลังสิเกิดมีความมักความหักได้แบบนี้เนาะ บ่งบอกได้เลยนะว่า
ทิดออง
อืมแซ่บเลย
ความหักสิเกิดขึ้น
เจ้าบ่ฮ้อนคือข่อยบ่ข่อยคือฮ้อนข่อยคือฮ้อน
ฮ้อนเหมือนกัน
จนฮ้อนบัดนี้พี่น้องเหือจนออกบัดนี้ฮะ
ฮ้อนด้วยกัน
ฮ้อนแฮงอะติ
อ่าโตแหงเต็กแหงนั่นเขาบัดนี้ฮะ
นั่งใกล้ทิดอองแต่เหือออก
เหือจนน้อย
เออ เหือออกเลยนี่นะ ฮ้อนเนาะ
อยู่ใกล้อันผู้ใดคือน้อยนะใกล้อันพี่น้องบ่หรือว่า
เหือเหือย่อยสะ
ที่เราฮ้อนจำไฟ
บ่แม่นฝนจะตกบ่หรือว่ามันแดดนี่ฮะ
ๆมันฮ้อนแดดนี่นะมันฮ้อน
เอาเอาคน
ฝนตกเช้าแล้วบ่แดดออกบัดนี้
เอ้ามันเอ้า ฮ้อนเลย
เจดาวออกฮ้อนวูบวูบวาบวาบพี่น้องบัดนี้คันเว้าเอ่ยถึงเรื่อง ความมักความฮักบัด
เรื่องความหักฮ้อนฮ้อนวูๆเนาะ
หน้าแดงขึ้นมากระบาด เขินบ่หรืออาย
เขิน
เอ้ยเนาะ ขอให้คู่ฮัก ครั้งนี้ให้สมหวังเด้อ
โดย
พอจะได้กิน ก้อยขมนมตั้งนี่
ก้อยขมนมตังอะเนาะอืม
ว่าจะได้กินก้อยขมนมตั้ง น้ำตู้ก้อนกะท่านอองพาไปหอบโลกยังไม่ได้กิน
<laughs> จนเมื่อยเอาซื่อๆ
จนเมื่อยจนเศร้าเองท่านออง อืมเนาะ
สวยนานเลย
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่เจ้าเจดาว
กินแล้ว
กินแล้ว
โดยกินแล้วเอฟเด้อ เอฟ ซี บ่ยากน้องไปเกะก็กินแล้ว
บ่แม่นกินแต่ตอนเช้าตัวดิ แทนตอนเที่ยงบ่นี่ เนาะ
<laughs> ข้าวเช้าฮะก็กินกินนี่มันก็เลยเป็นตอนเที่ยงเลย
อืมข้าวเช้าไปข้าวเที่ยง
แบบไทยแหนแหนคนยูทูบ
มื้อนี้ฝนตกแน่แดดออกน้ำแน่มื้อนี้ได้
แม่นมันเลยฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
แม่นฮ้อนไอดินออกมา
ฮ้อนฮ้อนแบบฮ้อนแบบอ้าวๆอะเนาะ
อบเอา
กำลังหวานเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเลย
หวานเจี๊ยบ
รอลุ้น รอลุ้นกันต่อไปเนาะว่า ความหักครั้งนี้จะออกมาเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย
จะสมหวังอยู่บ่เนาะ
เนาะ
เอฟ ซี อ่ะ
จะสมหวังหรือว่าผิดหวังกะ
รอติดตามตอนต่อไป
รอติดตามรอลุ้นให้กำลังใจในเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
เลย
แต่ทางเงินบ่าวกับพระเองก็อยากให้สมหวังอะไรพี่น้อง เพราะว่า เรื่องความหักนี่กะ ก็แม่นอยู่ดอกว่าอัน ผิดหวังหรือว่าสมหวังมันเป็นเรื่องธรรมดานี่นะแต่ว่าคันเป็นไปได้ก็อยากให้สมหวังหั่นแหละ
เลย ผิดผิดหวังมาหลายเลยเนาะอ้ายอะ
เนาะ ผิดหวังมาหลายเทื่อหลายที่เลย
ผิดหวังมาหลายแล้วก็อยากสมหวังกับหมู่แน่เห็นว่าก็ได้
จนว่า ถ้าผิดหวังอีกอีกบาทนี้จนว่าสิอยู่
บ่เอา อยู่ผู้เดียว
ครองโสดตลอดชาติว่าซั่นป้าโธ่พี่น้องดวด
สิบ่เอาผัวเลย <laughs>
สิว่าจังได๋พี่น้องคำว่าเราผิดหวังในครั้งนี้เราสิบ่เว้านำผู้ชายบัดนี้
ลูกค้าก็มีแต่กระเทยแล้วเข้ามา
แม่นมีแต่กระเทยเจ้าเฮ็ดจังได๋สิได้กินข้าวบัดนี้ บ่เป็นกระเทยบ่
ความเป็นกระเทย
อื
พอเป็นกระเทย
มเนาะ
หาซื้อวิกมาใส่
มีแต่ลุ้น
อืม
เสียนำกันหั่นแหละเนาะให้สมหวังกันนะ
เนี่ย เป็นกำลังใจให้
แมน เป็นกำลังใจให้ทางอ้ายอยู่
ไม่ยังเนาะ
วอชิงตัน
น้องเค้กเอาน้ำก้อนให้ไออองนะลูก
เนสเต้แล้วก็ทาง
เอานี่นี่นี่ให้ไออองเนี่ยมันหก
น้องดาวอยู่ทางฝั่งลาวให้สมหวังในครั้งนี้เนาะ
ป้าแหละมันสิเอาเออเออ
กำลัง
บ่เอา
อันสวีทหวานแววพี่น้องเลย
น้ำกิน
โทรมา
เออเออ
อยากว่าหัวฮอดเวลากินข้าวพี่น้องเลยเช้าเที่ยงแลง
โดยโดยโดย
ก่อนนอนนี่ก็ จนละปะเนาะ
โดย
อืม
หวานอยู่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่น้องเลยยิ้มเป้ยเป้ย
บ่ได้กิน ถ้าเพิ่นบ่โทรมาหาแล้วข่อยสิเครียดเพิ่นเพิ่นฮู้เลยเออสิเอา แล้วเพิ่นสิเครียดเลยเพิ่นฮู้เลยว่าข่อยหาย
เอา เดี๋ยวว่าเจ้าโทรไปบ่แม่นบ่น่ะ
บ่ถ้าถ้ามีมีครั้งหนึ่งเพิ่นบ่โทรมาเนาะฝนตกฟ้าแตกมันก็เลยแบบว่าข่อยบ่ได้โทรไปพอข่อยบ่ได้โทรไปแล้วข่อย ข่อยคือคือแบบว่าข่อยโทรไปแล้วเพิ่นปิดปิดเครื่องอะนะ เพิ่นปิดเครื่องแล้วบัดนี้พอพอดีข่อยข่อยก็เลยฮ้ายเพิ่นเพิ่นก็เลยรู้เลยว่าข่อยฮ้ายเพิ่น
เพราะว่าอยู่ทางพุ่นบางเทื่อฝนตกเนาะ
ลูกค้าสั่งข้าวผัด
โดยโอเคเนาะก็เฮ็ด
แหลก็เลยงอกงอกบัดนี้
เออรู้เลย
ป้าดโทษพี่น้อง
ขออนุญาตไปเฮ็ดข้าวให้ลูกค้าก่อนเด้อ
โดยโดยโอเคสบายดีเจดาว
จ้าสบายดี เอฟ ซี
จักซ่องใดเข้าจักซ่องใดออกบาดนี้ เจ็บเส้นเลยเจดาวเนาะแม่นความเรา มีทั้งยุโรปอีกคอมเมนต์มา
บ่รู้
ว่า ค่าแรงของเซฟ อัน เท่าไหร่เพิ่นว่า สองพัน ยูโร
อืม
ก็สิประมาณจัก เจ็ดหมื่นสามพัน เรทปัจจุบันพี่น้องเนาะที่น้องเบิ่ง
อืม
ก็ยังบ่ซ้ำอยู่อเมริกาเนาะ
อืม
อยู่อเมริกาถึง สี่พัน หรือว่าจะขึ้นเป็นบางบางเขตบางรัฐบ่ก็บ่ฮู้แต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นเม้นมาจากทางรัฐใดนะ
เออแต่แต่คันว่าคันว่าอยากให้ไปเฮ็ดอีหลีเนาะมันต้องลมต้องคุยกันก่อนว่า
มันมีอีหยังแหน่ในการเดินทาง
เออมีซังแน่แน่
ก็บ่ฮู้ว่าสิยุ่งยากส่ำใดค่าใช้จ่ายอีกเนาะ
อืม อันนั้นแหละยังว่ามัน
ต้นทุนก่อนจะเดินทางนี่นะเขา
และเฮาก็เองก็บ่มีต้นทุนเด้อเจดาวบ่มีต้นทุนใดเฮาบ่มีเงินหลายปานนั้นที่จะเดินทางไป
ถ้ามีแบบอาจจะเป็นแบบเจ้าของร้านมาประกัน
เออแม่นบ่อนอยู่บ่อนเช่า
เออ และหักค่าแรงงานเทื่อละน้อย
แล้วก็ เงินค่าเครื่องค่าหยังเนาะค่าทุกอย่างเอกสงเอกสารเด้เฮาเฮาบ่รู้หยังเลย
ตั๋วเครื่องบอกเครื่องบินบ่แม่นน้อยเด้พันพันกว่า สองพันบ่มั้ง
นั่นแหละ
ได้ยินเพิ่นว่าแนวนั้น
มันก็บ่ง่ายเนาะ
เออถือว่าเจดาวสนใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะ
สนใจอยู่แต่เฮาก็บ่ บ่มีความสามารถที่จะไปแบบว่าเอ่อ
โดยเราบ่รู้จักหยังนี่ไปบ่ได้
อืมเฮาบ่รู้จักหยังเลยเฮาแบบ คันสิไปก็มันต้องมีแบบผู้ออกก่อนให้แล้วก็เออหักค่าแรงตามหลังนำแบบนั้นได้อยู่ เนาะทิดอ่อง
อืม โดย แบบเราไปเมืองเว้าแล้วก็แบบเมืองไทยเราไปช่วงแรกๆบ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อืมๆๆๆๆๆ
เปิดใหม่นะเออแบบนี้ เออ เป็นจั่งใดกินข้าวเฮ็ดจ้อๆแยะๆคิดหยังบ่คิดฮอดผู้บ่าวเมืองนอกบ่ ฮะ
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับแซ่บอยู่ดอกหวา
แซ่บอยู่
ว่าบ่ให้ลงลงปักหัวปั๊มแหละ หาก็สองอาทิตย์
<laughs> ยังบ่ทัน ยังบ่ทันโดนบ่ว่าสิลงเลยติ
เออ
ยังบ่
คันมันไวปานนั้นคือว่าหลงนะก็บ่ทันเอิ้นว่ารัก
ยังบ่ทันได้ได้จักดอกซ้ำเนาะ
อืม
สิหลงแล้วติ
ความรักมันเรื่องการผูกพัน ช่วยเหลือเกื้อกูล เบิ่งแยงเวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่น เวลาท้ออกท้อใจให้กำลังใจแก่กันนะ เอิ้นว่าเรื่องความผูกพันเอิ้นว่าความรัก
แม่นแหละ
ถ้าปุ๊บปั๊บเอิ้นว่าหลงแบบเสน่ห์
หลงถึกเสน่ห์เนาะ
แม่น
งอหัวบ่ขึ้นแบบนี้เนาะ
แม่นแหละเมาอันนั้น
เมาเลยคันโง่บ่บ่ขึ้นเนาะ
<laughs>
เออได้ยินในเสียงทางนั้นน่ะบ่ได้ยินเลยเด้อบ่าวอันคำไผอะ
เอิ้นว่าเมา
เมาเลยแหล้วนั่นน่ะ
กินแกงเห็ดบ่แม่นให้ทอดเห็ด หึผัดเห็ด
ข้อยข้อยกินเอ่อข้อยมักกินเอ่อผัดเห็ดเนาะเห็ดเอ่อ
ผัดเห็ด
เฮ็ดหยังเจดาว
เห็ดนี่มาจากไทยเด้
เฮ็ด
อืม
เอา
มาจากไทย
เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งบ่ว่าเห็ดมันเป็นแบบใด
ร้อนได้แล้ว
ดอกน้อยดอกใหญ่ปานใดน่ะ
มันมีแต่ตีนบ่มีฮอดดอกน่ะ
ใหญ่และดอกสำแขนนี่ ใหญ่ดอกใหญ่
มีแต่ตีนบ่มีฮอดดอก
ดอกสำแขนผู้ใด
สิเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่
นะกินข้าวเถอะ โอ้โห
อ้าวเนาะ
เว้าแล้วจะเอามาให้เบิ่งนะอย่าบ่เชื่อคักแน่นี่เจพี่น้องเอาเบิ่งเอาพี่น้องนิสัยเนาะ แบบนิสัยใจคอบ่คืออยากให้เฮาเบิ่งตัวจริงนะย้านแบบบ่เชื่อบ่ไว้ใจกัน
อยู่ลาวเฮามันบ่ได้มีใดนี่เห็ด
เฮ็ด
เห็ด
เฮ็ดอีหยังคุณชื่อว่าเฮ็ดอีหยัง
บ่แม่นเห็ดดูกช้างบ่
บ่แม่นเฮ็ดอันว่าอัน บ้านเฮาคือหลายอยู่แม่นวะ
ข้อยมัก ข้อยบ่มีบ่มีได้อองอันนี้นำเข้าจากไทยนี่เห็นบ่ภาษาจีน
ปลูกว่านี่นะ
ข้อย
นำเข้าจากไทยภาษาจีน
ข้อยกินนะข้อยบ่ได้ใส่หยังเลยข้อยกินแต่อันนี้แหละผัดกิน
คนไทยยังบ่เขียนภาษาจีนช่างเว้า
คือเฮ็ดอันนั้นสร้างแท้นี่
เฮ็ดเฮ็ดดูกช้างเฮ็ดโขยช้าง
เนาะ
มีซะบ่บ้านเฮา
แม่น เฮ็ดเฮ็ดกล้วยสร้างเฮ็ดนั่นน่ะ
มีซะบ่อองบ้านเฮา
หากบ่แม่นมันขายอยู่แต่ว่าเพิ่นปลูกเอา
บ่แม่นเนาะอันนี้เห็ดปลูกเอา
เพิ่นปลูกเอา
อืมบ่แม่นเห็ดธรรมชาติเนาะ
แม่นเพิ่นปลูกเอาเลี้ยงเอา เฮ็ดบ้านเฮาน่ะเกิดตามเหง้าไม้เหง้าตอกมีฝุ่น
เอฟซี ถามมาเท่านั้นบ่ ว่าสนใจอยากให้ไปเป็นเชฟบ่ได้ได้
มีหลายแล้วพี่น้องก็ยังเบิ่งบ่ทันหมด
อืม
ยังนำเบิ่งบ่ทันหมดมีทั้งถามอีกเดี๋ยวให้เจ้กินก่อนเดี๋ยวสิสมัครเข้าพี่น้องถามคำถามนั้นออกไป
ถามโลดเพราะว่านั่นลูกค้าเขาห้าง
บ่เอาเลยบ่
ถามได้ ถามโลด
มัน มันเว้าเรื่องนั้นไปอีกแล้วบัดนี้
เรื่องหยัง
ใน เอฟ ซี สิว่าขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ก่อนพี่น้องเนาะ ถ้าเจ๊ดาว ได้เจ็ดแปดดอกแท้นี่สิไหวบ่เจ้า
เอฟ ซี ถามบ่
สิไหวบ่เจ้าล่ะ
อันนี้ก็ขอตอบ เอฟ ซี เนาะ บ่ไหวหรือว่าไหวก็ ต้องมาลองเนาะ
อ้าว
อันนี้ก็ตอบบ่ได้
ซ้ำตู้จะก้อนแล้วบัดเนาะ
ที่ผ่านมายังบ่ได้เคย
บ่บ่บ่ได้เคยเจ็ดแปดดอกเอ่อหมายถึงว่า เบิ่งเบิ่งเบิ่งสถานการณ์ก็คือเบิ่งเบิ่งผู้ชายก่อน มันมันจะได้เจ็ดแปดดอกน่ะมันอยู่ที่หน้าตาและก็รูปร่างเนาะอืม เบิ่งปุ๊บนี่คันได้เจ็ดแปดดอกก็คือ เห็นเห็นเห็น
ก็คู่ฮักเจ้าของหั้นแหล้วสิเบิ่งหน้าตาจังได๋
อ๋อก็เดียวว่าถามว่า เอฟ ซี
บ่แล้วมันเว้าเรื่องคู่ฮักกันแล้วอันนี้นะ
โดยโดยเอออันนั้นหั่นน่ะบ่ผู้หักน่ะ
เขาจะไปเฮ็ดแล้วโลเลเลทางเว้าหลาย
เออเออเออผู้หักน่ะอันนี้ข้อยก็บ่แน่ใจเนาะเพราะว่าเขาก็ เขาก็อยู่เมืองเขาก็อยู่เมืองนอกพุ่นน่ะนะ สิให้โต
เขาว่าถ้ามีกิจกรรมแบบนั้นฮอดที่เว้านี่ สิไหวๆอยู่บ่เขาว่ามันสิลุกได้อยู่บ่นะเออ
ถามเจดาวนี่บ่ ถามเจดาวอ่ะผู้หญิงเอาไว้อยู่แล้ว
บ่
ได้คนสิบสอง
อ๋อ
อืมฮึ
เบิ่งหนังติเบิ่งในหนังติ
พิลึกกะลีซะนี่ฮะ
ลูกค้ามาบ่
ฮะ
เออลูกค้าเพิ่นมาพี่น้องเนาะ
เออบ่
โอเคหายของใจพี่น้องเอ้ยถามเลยเด้อถามให้แล้วพี่น้อง เนาะ
ได้คนสิบสองคุณ เอฟ ซี เด้อ
น่าเห็นบ่ ได้ฮอดสิบสองโอเคพี่น้องเอ้ย มีคำถามหลายอยู่ให้เจมาเห็นงานก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย ใช้เครื่องก่อนเนาะ
โอเคนะเจสบายดีเจ
สบายดี
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กันเนาะ ก็สิพอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้มาถามเรื่องความ ฮักของทางเจดาวเพิ่นว่าซั่นยังสวีทหวานแหววอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ แล้วก็ให้ทางความ ฮักของเจดาวเนาะกับอาอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นพี่น้องขอให้สมหวังในครั้งนี้ว่าซั่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะก็ขอขอบอกขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ๋ยเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี